อยากให้คุณได้รู้เอาไว้ว่าวันนั้นที่บังเอิญเจอกันกับเขาและเขาดูเหมือนไม่ค่อยคุยกับคุณเท่าไหร่หรือดูนิ่งๆเฉยๆไปต้องบอกเลยว่าเขาเขิน ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาทำตัวไม่ถูกเลยนะที่บังเอิญเจอกับคุณนะบางครั้งบางทีที่นิ่งบ้างเฉยบ้างดูเหมือนไม่สนใจอะไรต่างๆบ้างต้องบอกเลยเขาเขินอ่ะเขาเขินคุณค่ะทำตัวไม่ค่อยจะถูกนะดูจากพลังงานตรงนี้แต่กลับมาอยู่กับตัวเองอีกทีก็คือรู้สึกว่าวุ่นใจไปแล้วเสียดายตัวเองเสียดายจังเลยที่ไม่พูดไม่ทำอะไรมากกว่านี้คือดูจากพลังงานตรงนี้เขาเป็นคนขี้อายนะ ขี้เขินด้วยนะที่เจอกับคุณวันนั้นบังเอิญเจอกันวันนั้นต้องบอกเลยเขาเขินคุณหนักมากทำตัวไม่ถูกถ้าแสดงกิริยาท่าทางอะไรออกมาที่มันดูแบบอาจจะเก้เก้กังๆหรือดูนิ่งดูเฉยดูเหมือนไม่หือไม่อือไม่อะไรเลยก็แล้วแต่หรืออาจจะพูดมากเกินไปจนมากเกินเกินพิเศษเกินไปหรืออาจจะดูเหมือนไม่สนใจหรืออาจจะทำเหมือนไม่ใส่ใส่ใจคุณต้องบอกเลยนี่คืออากัปกิริยาท่าทางของความ ไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วตอนนี้เพราะว่าเขินคุณหนักมากเพราะนั้นต้องบอกเลยว่าวันนั้นที่บังเอิญเจอกันกับคุณเนี่ยทีท่าของเขาอาจจะดูเหมือนกับว่าเหมือนไม่สนใจไม่ใส่ใจหรือนิ่งเฉยอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าจริงๆแล้วเขาเขินคุณหนักมากนะเออ เขาเขินคุณหนักมากนะทำตัวไม่ถูกเลยจ้าและกลับมานั่งทบทวนตัวเองแล้วเซ็งตัวเองเหมือนกันนะที่ไม่แสดงท่าทางหรือท่าทีที่ดีกว่านั้นเออเพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะความรู้สึกของเขาที่เจอคุณวันนั้นบังเอิญเจอกันวันนั้นมันรู้สึกแฮปปี้รู้สึกดีมากรู้สึกเขินมากแบบทำตัวไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกเลยจ้า ใครแล้วก็นายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ